อ่าสวัสดีครับวันนี้ พบกับเราในช่องคนบ้านนอกสตูดิโอนะครับผม ในวันนี้นะครับ อยู่กับช้างน้อยน่ารักนะครับกับควานครับ
ครับ
ควานชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ฟูจิครับ ชื่อฟูจิครับ
ชื่อฟูจิ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับควาน
อายุสิบสามครับ
ช้างชื่ออะไรครับช่วยแนะนำด้วยครับ
ชื่อสุพรรษาครับ
ทำอะไรเป็นบ้างครับสวัสดีท่านผู้ชมไหม
สวัสดีครับมา มามา มาเอา เอา
เอาสวัสดีท่านผู้ชมมาเร็ว
เอาสวัสดีสวยสวัสดีสวยเสียงได้
โอ้เก่งจังเลยครับผม
เออเก่ง
วันนี้จะพาช้างไปไหนครับ
ไปกินหญ้าครับ
ครับวันนี้เป็นวิถีชีวิตคนกับช้างนะครับผม
ใช่ครับ
ในการดำรงชีวิตกิจกรรมในแต่ละวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูควานฟูจิเขา จะพาช้างไปกินหญ้านะครับเอาไปเลยครับผม
ครับ มา เดินมาเดิน ไปกันเลยครับ หญ้าก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับอยู่นี่ครับ
วันนี้ก็
พอพอ
พามาดูช้างนะครับ
มาแล้ว
กับควานนะครับ ในการดำรงชีวิตในแต่ละวันนะครับกิจกรรมวันนี้ โดยควานฟูจินะครับพาช้าง น้อยมากินหญ้านะครับผม ง่ายเสืออู้ง่ายกวับ
กินกินฝั่งนี้ดีกว่าครับ
อากาบนจ้าบ่เยอะเราแน่เยอะ ก็รอ ไอ้จ้วงนี่ในบนปะกดนี่น่าเนี่ยจ้วงเตะจ้วงนี่ล่ะ
เอ๊ะ เดินไปด้วยกินไปด้วยนะครับ
ค่อยค่อย ปัจจุบัน
โอ้ย
เนี่ยตรงนี้สวยๆนี่ หญ้าเขียวๆนี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่หมู่บ้านช้างนะครับยี่สิบหลัง
เอา
ก็จะมีช้างรอบๆนะครับ นี่ครับผม เป็นวิถีชีวิตนะครับ ก็จะมีช้างอยู่ รอบๆนะครับผม หลายเชือกเลยครับ ฝั่งโน้นก็มีนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างนะครับ ความเป็นอยู่ ตอนนี้สุพรรณษาก็ กำลังจะกินหญ้านะครับ ช้างกินหญ้าไหมครับ
กินอยู่ครับ กินเป็นบางที่ครับ
ระวัง กินต้นมะม่วงเขานะ <laughs>
อ่ากินกินตรงนี้หนึ่งมามา
นี่ก็ตะกี้
นี่มา
ขวาง วันนี้นะครับ เราก็ให้ชมวิถีชีวิตคนกับช้างนะครับ ในแต่ละวันกิจกรรมนะครับผม น้องสุพรรณษากินหญ้าอร่อยไหม
อร่อยครับ
อันนู้นก็มีนะครับ ช้างช่วงนี้
สวัสดีครับผม
ครับ ช่วงนี้เขาก็เดินกันนะครับ ออกกำลังกายนะครับผม
แล้วคุณทำไมไม่ขี่ล่ะครับ แล้วคุณทำไมไม่ขี่
ผมไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ครับ
ทำไมไม่อยากขี่
เชือกนี้มีนามว่าพลายแก้วนะครับผม
ครับผมสวัสดีหน่อยเร็วบนสูงครับสวยๆครับ
เป็นช้างหนุ่มนะครับ
ขาด้วยขาด้วย
ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับผม
ครับผมพายแก้วครับพระเอกช่องครับ
พลายแก้วนะครับ
ออกกำลังกายซะหน่อยครับ
ดีครับ
เดี๋ยวอยู่แต่ ไอ้โรงช้างเดี๋ยวจะเป็นตะคริวครับ
ครับผม พลายแก้วเดินออกกำลังกายนะครับในวันนี้
เวลาเราส่องจะนาทำไว้เขา
เอาพาช้างมานี่หน่อยครับ สุพรรณษาครับฟูจิเขาก็พาเดินนะครับช่วงเย็น
ครับ ทุกวันครับทุกวัน เรื่อยๆครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ
มีส่วนเทจ้าไม่ง่ายจ้าเลยนะ
อะไรครับ
เชือกนี้พลายขวัญเมืองนะครับ
เอ้า อยู่นี่แหละพ่อปล่อยปล่อยปล่อยได้ไหม
ปล่อยทำไม
ปล่อยมันจะไปไหน หอบยาให้กินมันจะไปไหน
พลายขวัญเมืองนะครับก็เป็นช้างหนุ่มที่อยู่ในโรงช้างนะครับผม
ไม่ยอมเป็นยังไงที่พลังยิง ที่เก็บพลังยิงอะไร รู้จักรู้จัก รู้จักจ้ากันจ้า
กิจกรรมในแต่ละวันนะครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเป็นวิถีชีวิต
โอ้ จะปลูกผัก
คนกับช้างนะครับผม
ครับ
ช้างหลายเชือกเลยนะครับ
ความรักความผูกพันครับ
<laughs> เขารักเขาพันบ่ ผูกพันมากแค่ไหนครับ
ความรักความผูกพันเยี่ยวแตกแล้วครับ
<laughs>
เยี่ยวแตกแล้วเยี่ยวแตกแล้วถังน้ำมันแตกแล้ว
นี่ครับ
ไม่ต้องไก่ลงนี้
ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็ เขาเรียกอะไรครับนี่คุณยาย
กวักไหม
อะไรนะ
กวักไหม
กวักไหมนะครับผม
ตาเอามา
ก็เป็นวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของคนเลี้ยงช้างนะครับผม
มันตอนเช้าเนี่ยเช้ามันเดิน เนี่ยหัวเลยต้องเดิน
นะ วาวโมงวาวโมง เจ้าหา
บรรยากาศในวันนี้นะครับก็จะมีช้างมากมายหลายเชือก
เออสันบินไทยคลิปแซงเรากันมาแซงยังไง
นี่ก็พลายขวัญเมืองนะครับ ฝั่งนู้นที่เห็นก็อาบน้ำอยู่ก็พลายทองเงินนะครับ ช้างสีประหลาด เป็นวิถีชีวิตนะครับชาวกวยคนเลี้ยงช้างนะครับผม
โอ้ฟูจิให้ทีอาแก้วเอาไหมฟูจิ
สุพรรษาได้กินหญ้านะครับวันนี้
ฮะใจไหม
ใจครับ
อร่อยอร่อยนะครับ
อายุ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 ถึงยัง ถึงยี่สิบยัง
จ่าจิมมองอ่ะ จ่าจิมที ปล่อยกวนอะควันยังไง สุพรรษาน่ารักมากครับ
เอา
ลองขี่ไหม ควานจะขี่ไหมล่ะ
ดีครับ
เอาขี่ไปบ้านสิครับ
เอา ลงแกลง แกลงนอนลง
โอ้โหครับควานจะขึ้นช้างแล้ว
แกลงเอาเอา
ยอดท่านล็อกซอเออเดี๋ยวท่าน
เอา มันลุกขึ้นทีเดียวเลย เอา
ซอไปกลัวซอเออ
เอา
เออ ไม่ซอรุ่นเองเนาะ
เอา
อันนี้ก็ ควานเขาขึ้นขี่ข้างบนแล้วนะครับ เขาก็จะเอาไป กินหญ้านะครับที่โรงช้างนะครับผม
ไปเลยนะครับ เอา
แล้วแต่คุณครับ
ไปเลยครับงั้น โอ้ย
อันนี้พลายแก้วนะครับผม
ครับผม ปีนี้ ปีนี้ตัวใหญ่ไปหน่อยครับ มันจะสูง ผมว่ามันจะสูงกว่าปีที่แล้วครับ
ครับช้างหนุ่มโตเร็วครับ
ดูเสียวๆหน่อยครับ ว่าปีนี้งาออกยาวไหมครับ
ออกเร็วครับ ออกยาวอยู่ครับ
ลองเรียกเขา ลองคน
อ่านะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ในช่อง คนบ้านนอกสตูดิโอนะครับผมในวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม